สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวนัสรินทร์ พรพชระนะคะ เป็นอายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกค่ะ จริงๆแล้วสาเหตุของโรคเบาหวานนะคะมีจากหลายปัจจัยขึ้นอยู่กับชนิดของโรคเบาหวาน เช่นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งก็คือเบาหวานชนิดที่พึ่งอินซูลินนะคะ อันนี้สาเหตุจะเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิไปทำลายตัวตับอ่อน ทำให้ตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนกลุ่มนี้การรักษาคือจะต้องใช้อินซูลินฉีดไปตลอดชีวิตเลย แต่ว่าในกลุ่มที่เราเจอเยอะที่สุดอะค่ะจะเป็นเบาหวานชนิดที่สอง เบาหวานชนิดที่สองเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอในคนที่มีภาวะอ้วน หรือว่ามีภาวะดื้อต่ออินซูลิน เช่นมีการใช้ชีวิตที่ กินหวานเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ออกกำลังกายน้อย มีใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะนั่งแบบสุขสบายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ในปัจจุบันอะเจอเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยเยอะเพิ่มมากขึ้นค่ะ เวลาที่น้ำตาลสูงมากๆเนี่ยค่ะ จะมีปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย แล้วก็อาจจะมาด้วยน้ำหนักลด อันนี้จะเป็นอาการที่เจอได้บ่อย แต่ว่า ในบางคนเนี่ยถ้าน้ำตาลไม่ได้สูงเยอะอะค่ะ เราอาจจะยังไม่เจออาการเหล่านี้ เราอาจจะมา present ด้วยเรื่องของแบบ เอ่อไป check up แล้วเจอว่าน้ำตาลสูงอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ร้ายแรงที่สุดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า เป็นสองมุม ถ้าเกิดน้ำตาลสูงมากๆอะค่ะ ก็จะมีเขาเรียกว่าภาวะเบาหวาน แบบเฉียบพลัน ก็คือหมายถึงมีน้ำตาลสูงแบบเฉียบพลัน อันนี้ก็อาจจะมาแสดงด้วยของมีภาวะเป็นกรดในเลือด ก็คือมีอาการหายใจเหนื่อยหอบนะคะ หรือว่าอาจจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือน้ำตาลสูงมากๆเลย จนมีเป็นถึงภาวะซึม หรือว่าหมดสติ แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็คือเป็นขาของน้ำตาลต่ำ เช่นในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานแล้วรักษาแล้ว หรือว่ามีการฉีดยาหรือการรักษาที่ ใช้ยาไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับประทานอาหาร หรือว่าณช่วงนั้นเนี่ยมีความเจ็บป่วยไม่สบายอะไรรุนแรง ทำให้เกิดเป็นภาวะน้ำตาลตก วิธีการป้องกันให้เป็นโรคเบาหวาน อันนี้สำหรับเบาหวานชนิดที่สองเนาะ ก็คือสำคัญอย่างแรกเลยก็คือ ลดอาหารหวาน อันนี้สำคัญที่สุด ก็คือตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเด็กส่วนใหญ่เราจะพบว่าเด็กก็เริ่มอ้วนขึ้น เพราะว่าเราจะเห็นว่าเด็กก็จะมีการกินน้ำหวาน ชานมไข่มุกเนาะ กินเอ่อน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในสัดส่วนที่เยอะขึ้น ซึ่ง การที่เรากินน้ำตาลเชิงเดี่ยวเหล่านี้ มันทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินตั้งแต่เด็กๆเลย ฉะนั้นพอมีภาวะดื้อต่ออินซูลินมาอย่างเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเกิดเบาหวานได้อย่างรวดเร็วตามมา ฉะนั้นอันแรกเลยก็คือหนึ่งลดอาหารหวานทุกชนิด โดยเฉพาะอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือน้ำหวาน น้ำผึ้ง น้ำอัดลม ชานมไข่มุก เค้ก ไอศครีม อย่างเงี้ยนะคะ สองก็คือเราต้องเพิ่ม activity ทางกาย เช่นการออกกำลังกายหรือการเดินอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เรื่องของตัว ภาวะดื้อต่ออินซูลินเนี่ยมันลดลง ทำให้ การที่จะร่างกายเราจะดำเนินไปจนถึงการเกิดภาวะเบาหวานก็จะช้าลงค่ะ